สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอประจำเดือนสิงหาคม ที่เราจะทำนายเกี่ยวกับคนที่เกิดวันพุธค่ะ เทพประจำเดือนสิงหาคมสำหรับคนที่เกิดวันพุธคือองค์พระพิฆเนศ โอมนะโมกเนชายนมหา ขอพรจากพระองค์ พระองค์คือองค์มหาเทพแห่งความสำเร็จ ทุกๆสรรพสิ่ง ทุกๆความสำเร็จ บูชาพระองค์ พระองค์คือองค์คณปติ ผู้ก่อเกิดทุกสรรพสิ่งความสำเร็จ บูชาพระองค์นะคะ ด้วยกล้วย ด้วยขนมลาดู ด้วยขนมโมทกะ หรือแม้แต่เพียงคุณตั้งจิต อธิษฐาน สวดบูชาโอมนะโมกเนชายนมหา ระลึกถึงพระองค์ พระองค์จะนำพาความสำเร็จ โชคลาภ การงาน ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายคนที่เกิดวันพุธ ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือ ล่องใต้ ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ คนที่คุณรอคอยอยู่ทางไกล คุณจะได้พบเจอในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ โชคลาภก็อาจมาจากคนที่มาจากทางไกลนะคะ ระมัดระวังการใช้จ่ายการเงิน การเงินระมัดระวังการติดขัด ขัดสน เงินไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย ลูกหนี้ไม่ได้ดังใจ ลูกหนี้หนีหนี้ การเงินจะมีอุปสรรคปัญหา เงินที่รออยู่อาจจะไม่เป็นดังเป้าหมายค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ บางครั้งคนเรา เหมือนเรารู้จักเขาอะค่ะ แต่บางทีในใจเบื้องใจของมนุษย์มันยากสุดลึกล้ำเหนือกำหนด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาการค้ำประกันดูดีๆนะคะ ตอนแรกอาจจะ รับปากว่าอย่างดี แต่มันในไพ่ที่ออกมา มันอาจจะเป็นผลต่อเนื่องในอนาคตก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังอย่างคำที่มหาเดวีบอกค่ะ รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ วันนี้เป็นมิตร แต่พรุ่งนี้อาจจะเป็นศัตรูก็ได้ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจ กลุ้มใจเป็นกังวลใจ อาจจะต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆ คนรักเก่าที่ย้อนกลับมาทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล เพราะฉะนั้น บางครั้งเราเคลียร์อุปสรรคปัญหาแต่ยังไงก็ตามไพ่มันล้มไปแค่3ใบยังเหลือ2ใบที่ตั้งอยู่ อย่าไปนึกถึงแต่อดีตยังมีอนาคตที่ดีรออยู่ค่ะบางครั้งอดีตมันก็ไม่ได้บ่งบอกถึงอนาคตเสมอไปหากปัจจุบันคุณแก้ไขคุณปรับปรุงอาจจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปพบกับสิ่งที่ดีๆก็ได้ค่ะคุณจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะขอพรจากองค์พระพิฆเนศอย่างที่มหาเดวีบอกคุณจะได้โชคก้อนใหญ่ค่ะคุณจะมีโชคมาให้แก้ไข อาจในเรื่องของหนี้สินก็เป็นไปได้ค่ะคือความเชื่อความศรัทธามันเป็นพลังปาฏิหาริย์เสมอค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันพุธ ประจำเดือนสิงหาคม องค์เทพประจำเดือนนี้ของคุณคือองค์พระพิฆเนศบทสวดบูชาโอมศรีคเนสายะนมหาหรือโอมนโมกเนชายนมหาคุณสามารถสวดได้ทั้งสองบทค่ะ ความรัก อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างไม่ว่าจะยังมี ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่อาจจะมีอุปสรรคบ้างส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินระมัดระวังการใช้จ่ายค่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเกณฑ์การงานต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆแต่จะแก้ไขไปได้ค่ะแต่อย่าลืมการค้ำ การเป็นคนค้ำเอกสารอะไรต่างๆอาจจะมีอุปสรรคให้ระมัดระวังด้วยเป็นพิเศษด้วยนะคะโชคลาภเสี่ยงได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ